จะมา เนี่ยคือแบบ ผมไม่ออกมาคลิปขอโทษคือ กูติด นี่นี่หนึ่งนี่นี่หนึ่งก่อนนะ นี่หนึ่งไอ้นี้ไม่รู้มาจากไหน แล้วก็นี่สอง แล้วก็นี่สามนี่สาม นี่สามนะ แล้วก็กูติดใจกับตัดต่อวิดีโอ ตัดต่อเนี่ยตัดต่อแล้วกูกูคือกูก็ไม่เอามาลงนะ ไอ้สามอันเนี้ยตัดต่อ เนี่ยคือ what the fuck คือมันจะให้กูมาขอโทษยังไงกูติดไอ้สามต่อ อันนี้อ่ะ ส่วนนี้คือเกมที่กูโคตรติดเลย วันพีซนะครับอืมเขาไม่ได้จ่ายแต่กูมารีวิว โคตรสนุกอ่ะไปดูไปเล่นดู แล้วขอโทษจบอืมแค่นี้ แล้วแม่ก็ว่ากูกวนตีน คือแบบกูไม่ได้เริ่มเหตุการณ์นี้ก่อนไงแม่งเริ่มก่อน แล้วเนี่ยคือผมก็ติดกับเพื่อนเนี่ยติดเพื่อน ไอ้เฮียแม่ไอ้เฮียนี่โง่ไงเฮียนี่โง่จบ กูด่าเพื่อนกูเองได้ก็ถือว่าบุญ เนี่ยนี่ก็ฉลาดนะแต่นี่โง่ไปหน่อยชอบลอกการมาตอนปสอง เอ้ยไม่ ทุยเฮียไม่ใช่ปสอง มันผมพูดผิดเมื่อกี้ผมพูดผิดนะ ไอสัตว์เออ นี่ก็อืม ไม่ไม่มีใครตอบรับมุกกูเลยเนี่ย คือ อืม ก็อยู่แล้วทำไมอ่ะ แล้วก็นี่ก็กลุ่มที่หาเพื่อนเล่นไฟฟ้านะ ดู กัดหนึ่งเนี่ย แอปพวกผมชอบตัดต่อรูปผ่านมันนะ ตัดต่อรูปแบบบ่อยชิบหายเลยเนี่ย จบละ see you.